สวัสดีครับ หมออรรถพรนะครับ เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับ เอ่อ วัคซีนสำหรับการรักษามะเร็งเนี่ยกำลังจะมาแล้วครับ ที่รัสเซียเนี่ย รัฐมนตรีสาธารณสุขของเขาเนี่ยนะครับบอกว่ารัสเซียเนี่ยกำลังจะมีการแจก วัคซีนสำหรับการรักษามะเร็งฟรีในปีหน้านะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูกันก่อนเลยว่าพอเราเราพูดถึงคำว่าวัคซีนเนี่ยเราจะคิดถึงการป้องกันใช่ไหมครับ แต่ว่าการรักษามะเร็งเนี่ยจะไม่ใช่เป็นการป้องกัน การให้วัคซีนในมะเร็งเนี่ยเป็นการรักษานะครับ ถ้าเราดูแผนภูมิอันนี้เนี่ยมันจะมีด้าน ซ้ายกับด้านขวามือนะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยเป็น preventive ก็คือการป้องกัน คือการสีเขียวเนี่ยก็คือตัวของเซลล์ของเรานะครับ ส่วนสีน้ำเงินเนี่ยก็คือวัคซีนที่ใส่เข้าไป เอ่อ เซลล์ของเราเนี่ยมันจะถูกกระตุ้นเมื่อเราใส่วัคซีนเข้าไป เซลล์ของเราปุ๊บเมื่อเราเจอไวรัสนะฮะ ไอตัวของเซลล์เราเนี่ย หรือภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยก็จะเข้าไปเจอเข้าไปค้นหาตัวของไวรัสได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนในการรักษามันคืออะไรนะครับ หลักการของการรักษาด้วยวัคซีนเนี่ยเป็นหลักการคิดที่คล้ายๆกัน หรือว่าที่เรียกเป็น immunotherapy ก็คือการเอาภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมาเป็นตัว ช่วยในการรักษานะครับ ซึ่ง มันเป็นการ เพิ่ม ประสิทธิภาพของภูมิของเรานะครับ เรามาดูกันในแผนภูมิอันนี้นะครับ ในรูปด้านขวามือเนี่ยสีเขียวคือภูมิคุ้มกันของเรานะครับ ส่วนสีน้ำเงินคือวัคซีนนะครับ เขาก็จะมีการกระตุ้นก่อน เพื่อให้ภูมิของเราเนี่ยได้รับรู้ก่อนว่า ตัวมะเร็งเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับ เมื่อมะเร็งเข้ามาก็สามารถที่จะทำลายมะเร็งกันได้ง่ายมากขึ้น สำหรับราคาในการใช้วัคซีนเพื่อรักษามะเร็งเนี่ยจริงๆแล้วราคาค่อนข้างสูงนะครับ มีทำทั้งในอเมริกาในเยอรมันในรัสเซียนะครับ ราคาที่เขาพูดถึงคือ สามแสน รูเบิล หรือประมาณ หนึ่งแสน บาทไทย ปีหน้ารัฐมนตรีเนี่ยเขาจะให้ฟรีกับคนที่เป็นมะเร็งนะครับ สำหรับการรักษา อันนี้จะเป็นการศึกษาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาศึกษามาหลายสิบปีแล้วนะครับ เมื่อ แปด ปีที่แล้วเนี่ยก็มีรายงานที่ออกมาเรื่องของการรักษาโดยการใช้วัคซีนในคนไข้ สองร้อยถึงสามร้อย คน ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ ซึ่งการรักษาโดยส่วนใหญ่เนี่ยคนไข้โดยกลุ่มนะครับจะเป็นกลุ่มที่เป็นมะเร็งลำไส้ มะเร็งผิวหนัง อย่างเช่นชนิดที่ชื่อว่าเมลาโนมา มะเร็งสมองบางชนิดนะครับ ซึ่งคนไข้ในกลุ่มนี้เนี่ยนอกจากจะมีการรักษาที่ใช้กันอยู่ทั่วไป อย่างเช่นการทำผ่าตัดแล้วนะครับ บางอันจะอาจจะมีการใช้ การให้ทานฮอร์โมนที่เรียกเป็น hormone therapy หรือว่าการใช้ chemotherapy หรือการให้เคมีบำบัดนะครับ ซึ่งในเคมีบำบัดก็คือการเข้าไปใส่เคมีเข้าไปเพื่อที่จะทำลายหรือฆ่าตัวมันนะครับ ส่วนหลักการของ immunotherapy หรือวัคซีนเนี่ยก็คือว่าการไปกระตุ้นเพื่อให้ภูมิของเราเนี่ยมันแข็งแรงนะครับ ถ้าหากว่าเรามาดู อันนี้เนี่ยก็คือนี่คือร่างกายเรา สมมติว่าเรามีมะเร็งอยู่นะครับ มะเร็งอันนี้ก็คือสีชมพูนี่แหละครับ คือมะเร็งนะครับ จริงๆแล้วเมื่อร่างกายเรามีมะเร็งเนี่ย ร่างกายเราก็จะมีภูมิเข้าไปเจอมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวของเม็ดเลือดขาว ทีเซลล์ สีน้ำเงิน สีเขียว สีม่วงตัวเนี้ยนะครับ ก็จะเข้าไปหาตัวมะเร็งนะครับ บางส่วนก็จะถูกส่งไปที่ต่อมน้ำเหลือง หรือว่า lymph node นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่คนไข้เป็นมะเร็งเนี่ย เอ่อ เราก็มักจะมีการตรวจดูต่อมน้ำเหลือง ซึ่งในเป็นจุดที่มะเร็งเนี่ยมันมีการผ่านไป อย่างเช่น ถ้าเราสงสัยมะเร็งที่แขน อาจจะมีการคลำที่บริเวณข้อศอก หรือว่าตรงรักแร้ นะครับ หรือว่าถ้าเป็นใน เอ่อ ในปากอาจจะคลำแถวแถวใต้คางนะครับ หรือตรงแถวคอ ถ้าเป็นที่ขาก็อาจจะคลำต่อมน้ำเหลืองแถวแถวขาหนีบนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นตัวส่ง เอ่อ หรือเป็นตัวบอกว่ามันมีเนื้อมะเร็งอยู่นะครับ เอ่อ การรักษาคือการทำอะไรครับ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราดูจากภาพนี้นะครับ ภาพเดิมเมื่อกี้แหละนะครับ ก็คือว่าเมื่อมีมะเร็งนะครับ ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันก็รู้รับรู้อยู่แล้วแหละว่าจะมีเซลล์มะเร็งอยู่ มันก็เข้ามาจับนะ แต่ว่าภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยถือว่าอ่อนแอเกินไปสำหรับการกำจัดมะเร็ง นะครับ ทำให้คนเนี่ยถึงได้เป็นมะเร็งกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีการคิดโดยการไปกระตุ้น ภูมิคุ้มกันเมื่อกี้แหละ ที่ชื่อว่าวัคซีนรักษามะเร็ง อันนี้ก็คือว่าเป็นวัคซีนนะครับ ใส่เข้าไปจุดแดงๆนี่แหละ เพื่อเข้าไปเพิ่มประสิทธิภาพของภูมิของเรานะครับ และเมื่อภูมิของเราเนี่ยเจอมะเร็งนะครับ ก็จะมีความสามารถในการรักษามะเร็งได้ง่ายมากขึ้น ในการทำของการ วัคซีนพวกนี้เนี่ยเขาก็จะเอา เซลล์ของเนื้อร้ายนะครับ เซลล์ของมะเร็งนี่แหละ ของคนไข้รายอื่นนะครับ ไม่ใช่ราย ไม่ใช่รายที่จะรับการรักษาเนี่ย แล้วก็เอามา ฆ่าซะ เอามาทำไม่ทำให้เกิด ให้ไม่ให้มันมีชีวิตคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ เพื่อที่จะใส่เข้าไปเป็นวัคซีน หลักการของวัคซีนก็คือว่าเอาตัวที่เป็นสิ่งแปลกปลอม หรือว่าเป็นแอนติเจนนี่แหละนะครับ มาแล้วก็ทำให้มัน ไม่มีความสามารถ คือทำให้มันตายไป แต่ว่าเมื่อเราใส่เข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ย ไอ้ตัวนี้มันจะไม่เกิดเป็นมะเร็ง แต่ว่ามันจะไปกระตุ้นภูมิ เพื่อให้ภูมิเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากขึ้น และเมื่อเรา อันนี้คือหลังจากที่เราเอาเซลล์มาตัดนะครับ แล้วก็มาทำขั้นตอนในการทำวัคซีนนะครับ อันนี้จะเป็นเซลล์มะเร็งที่ตายแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ฉีดเข้าไปในมนุษย์เรานะครับ ก็มนุษย์เราก็จะเกิดภูมิคุ้มกัน เกิดที่ต่อมน้ำเหลืองนะครับ แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันมาเพื่อที่จะต่อสู้กับมะเร็ง อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการรักษามะเร็งนะครับ ซึ่งก็น่าจะมีการพัฒนา ทางด้านการแพทย์อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ เอ่อ อย่างอื่นสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตาม Subscribe นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้หมอด้วยนะครับ หมอจะมีข้อมูลข่าวสารดีๆจากทั่วทุกมุมโลก มาให้กับคุณครับ ขอบคุณครับ